สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ครับค่ำคืนนี้ก็อยู่ที่ถนนพระรามเก้านะครับ หลุดออกจากไอ้แยกอสมทมารถติดติดมื้อนี้ นะครับกำลังจะไปหาหม่องจอดส่งจอด ส่งแขกจอดแฟแล้วก็บ่มีหม่องจอดได้ลงแน่ไอ้ตลาดนี่ เราต้องแล่นไปหาหม่องจอดแล้วครับพุ่นละ แถวแถวผังเมืองแถวแถว ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ <coughs> ข้างหน้าก็เป็นแยก แยกเทียมร่วมมิตรนะครับนี่ ข้างหน้านี่นะครับ แยกเทียมร่วมมิตร นะครับ บัดนี้ผมก็จะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อไปหาหม่องจอดนะครับ รถติดหลายติดขัด ถนนอสมทนี่ถนนในพระรามเก้านะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคันนี้ก็ที่จ้องที่สิเลี้ยวซ้ายแต่อยู่ชิด ไอ้จะเลี้ยวออกขวาแต่ว่าอยู่ซ้ายเด้อครับนี่ เบิ่งที่ล่ะ ประสานกันยังไง นั่นเนาะ กรุงเทพนี่ว่าล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยรถติดคักติดแน่พี่น้อง คิดว่า ขับรถแห่งแต่รถใหญ่นี่แล่นก็มันซิกแซกคือยังรถน้อยบ่ได้เด้ มันก็ไปจั่งซี้แล้วนี่ เบิ่งเอาโลด ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด จอดขวางกันจังซี่แหล้วครับนี่ ที่ไปก็ไปบ่ได้บัดนี้ เบิ่งที่ล่ะ ติดคักติดแน่รถก็ได้ ครับนี่ก็มาถึงถนน ศูนย์วัฒนธรรมหอศิลป์นะครับ นี่มาถึงหอศิลป์แล้วครับนี่หอศิลป์ นะครับ ศูนย์วัฒนธรรม กระทรวงเขาเรียกอะไรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ กระทรวงวัฒนธรรม นะครับ นี่ก็ หาหม่องจอดครับจอดมาง่ายก็บ่ได้ตำรวจระวังรถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มันบ่ได้ย้านตายเด้ มันอยากแทรกก็แทรก เบิ่งติล่ะ มันแทรกมันก็ไปเลี้ยวซ้าย เบิ่งมอเตอร์ไซค์หลายอีหลี กรุงเทพเนาะ จักมีเวียกมีงานบ่ก็แล่นอย่างเดียวอ่ะ อยากเห็นอยู่ดอก มันบ่ได้ย้านตายเด้ ปุ่นปุ่นเบิ่งมัน บ่ย้าน ตายแรงกระแทกมัน มันธรรมดาเด้ครับ เอ้ย ขับรถก็ระวังระวังเลยครับ เฮาก็บ่ได้แล่นเร็วดอกแต่ว่าย้านมอเตอร์ไซค์เสียหลักมาใส่ เพราะมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพนี่ คือขับรถนี่ขี่รถก็บ่ย้านตายเด้ กูสิแล่นตามใจกูล่ะกูอยากแทรกก็สิแทรก มันบ่ได้ย้านว่าเออแรงกระแทกแรงอัด เพราะมอเตอร์ไซค์เนื้อหุ้มเหล็กเนาะ ไปทางพุ่นเมียงจาย หาหม่องจอดแถบนี้แหละครับนี่ ที่ว่า พอจอดได้หม่องไหนพอจอดได้ก็จอดไป นะครับ บางคนมาก็แต่จังหวะ ได้จอดบางคนมาก็บ่มีหม่องจอด เพราะว่ารถร้านอาหารร้านหยังมันจองหมดมันบ่ได้ให้ หวังให้คนอื่นจอดเด้มัน พวกขี้เหล้าพวกกินเหล้าเมายานี่ นี่พวกกินเหล้าเมายามันมาจอดเออพวกมาเที่ยว ช่วงราตรี นี่ตรงนี้เขาก็หวงเขาเอาถังเอากลวยยางมาว่างเมิด รถอื่นก็จอดบ่ได้ บ่ได้คำนึงเลยว่า คันอื่นที่จอดได้บ่ เบิ่งจอดไป ขยับให้แน่ลูกพี่ เดี๋ยว ครับก็มาได้จอดแล้วครับนี่จอด ได้บอกแท็กซี่ขยับไปให้ผมเขาน้ำแน่ว่า เพิ่นก็ขยับให้เออ ผู้ลางคนก็เว้ายากเด้แท็กซี่ เออ นี่แหละครับชีวิตคนขับรถทัวร์บางเทีมันก็ บางเทีมันมีปัญหาฮอดกับ คนขับรถวินมอเตอร์ไซค์พวกนั้นเด้ นี่เขาก็หาจอดกันจั่งซี้ล่ะครับนี่จอดข้างทางจอดแฟเนาะ <coughs> เฮ็ดจั่งใด มันบ่มีหม้องจอด จำเป็นก็ต้องมาจอดผังเมืองเขาเรียกผังเมืองเนาะพากันจอดเรียกว่าผังเมืองเนาะ ครับพากันจอดจั่งซี้แหล้วโอ้ผู้สาวงามแท้ มาเรียกแท็กซี่ นะครับ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นำเด้อครับเด้อฝากกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับบ่ข้ามโฆษณาคันมีโฆษณาก็ บ่ข้ามโฆษณานะครับ ฝากช่วยสนับสนุนนะครับคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ